ทงตรงกูเลย ปึ๊บเนี่ยท่านี้รัด มันมาหลังเลยไหม มันมาหลังแล้วไม่ใช่รอคุณมันต่อยได้ มันติดแล้วนี่ก็เหลือเรานะกระชากหรือไม่กระชากที่เรากระชากก็ต้องล้มตามแรงแบ่ง มันหลบนะนี่หลบไม่ใช่รับ มันคล้องรับ ตัวเรา ถ้าตัวเราเนี่ยก็แทงมาอย่างเงี้ยอาจจะได้โดดหนี เพราะกลัวมีดมันไม่หยุดไง ก็ตกใจโดดหนีก็ติดเหมือนกันก็ดึงมาก็ไหลแล้วเห็นไหม บอกทำไมไม่หยุดทำไม ไม่แทงต่อก็มันสุดแล้วนะ
ใช่ครับตรงนี้ครับ
แต่ที่คุณเดินหลบไปเลย เนี่ย หลบทางนี้มันเร็วแล้วคุณต่อยไม่ได้ดูสิมันมานี่ก็ตูมแล้ว <laughs> ลงแล้วไหม มันลงแน่นอนเพราะเราหนีออกข้างแล้วปุ๊บไปถ้าพลิกต้องไหวมันหายแล้วเนี่ยมันหายแล้วจนไม่มีอะไรพลิก จนต้องล้มตามเราแล้ว ถ้าเราต้องการ เบรกมีดอ่ะ ไม่มั่นใจให้เบรก เขาแทงมาหาเราเนี่ยเห็นไหมอยู่แล้ว ดีกว่าเอามือไปจับที่อันตรายกลัวเห็นไหมอย่างเงี้ยเราก็ฟังอยู่เห็นไหม แล้วก็ล็อก นี่ของเราแล้วจะหักไงก็คือเรากล้าไปนะ ช่วงนี้เราทุ่มมันนะไม่เหลือนะ มือนั้นทำอะไรไม่ทัน เพราะเราเบรกแล้วไง เพราะเราเบรกแล้วเนี่ย ปุ๊บเราก็มานี่แล้วหักแขนนี่อาจจะหลบนี่ ตามเรียงมันไป นักศึกษาเดินไปเนี่ยใช่ไหมมันได้อยู่ ก็หลักเดียวกับเมื่อกี้นะหลักเดียวเมื่อกี้ คือเรากาวใช้หลักเดียวกันอาจจะมีการแบบอ้าวมีเรื่องเหรอแทงมาสิแทงมาได้ก็ปั๊บบอกเนี่ยล็อกได้เหมือนกันหลักเดียวกันเดะเลยหักเนี่ยแต่อย่าลืมมีหนังสือนะครับ ตีเลยปั๊บปั๊บปั้งก็ติดแล้ว พอติดแต่ก็ตุ้มเพราะหนังสือมันหนักนะครับ มันหนักไงน็อกนะครับ ถ้าฉากเป็นแบบดาบแทงปั๊บปั๊บเปี้ยง ก็ล่วงแล้ว มันหนักอะลูกตุ้มอะแล้วถ้ามีเรื่องจริงหนูมีเรื่องปั๊บเอาอิฐสักก้อนใส่ไปสักกำปั้นก็ได้แค่นี้ ลูกเทนนิสก็ได้ เดินอย่างนี้เลยไปถึงมาแทงปั๊บแบบโป้งก็ล่วงแล้วห่วงแตกกันทีเพราะมันเป็นมันลูกเทนนิสก้อนหินเนี่ย ใส่แก้วก็ได้ได้หมดที่มันใส่น้ำขวดโซดาก็ได้ใส่น้ำอ่ะ แม้แต่ขวดน้ำใส่ แม้แต่ขวดนี้ใส่น้ำก็พอแล้วกินน้ำอยู่ใช่ไหม กินน้ำอยู่ใช่ไหมเมื่อถ้าเราฉากเป็น เราก็หนีไงเขาเบาๆมือปิดด้วยปั๊บมาแทงมาปิดหัวด้วยนะก็ตีเลยก็ได้ จะฉากหลบก็ได้นะฉากหลบไปปั๊บเนี่ย มันก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าต้องการปิ้งป้องกันตัวแทงมาปั๊บก็แทงข้างตบไหมมันแรงพอจะอยู่นะแต่พอหยุดแล้วดูนะปั๊บปั๊บปั้งก็ตุ้มเข้าไปอีกก็อาจจะติดแล้วก็ ต่อไป แต่ถ้ามือไม้มีก็ตบ เนี่ยแทงมาปั๊บก็ยังกันได้อยู่ไหมยังกันได้อยู่แล้วก็แทกได้อยู่เห็นไหมถ้างี้ก็เบาๆนะเนี่ยปั๊บเจ็บแน่นอนแทกนี่ครับยังใช้อยู่นะครับ มันใช้ได้อยู่เพราะขวดน้ำมันนิ่มมือเราไงไม่กลัวเนี่ยแทงมาปั๊บเนี่ยปั๊บปุ๊บนะแล้วก็ปุ๊บแล้วก็ของเราได้ไหม ทีนี้ เอาละมึงยังไม่ยอมเลิกใช่ไหมมานี่เลยเห็นไหมเอาขวดใส่นี่ทีนี้มาไทยก้าล่ะแทงมาดิโป้งตีหัวแตกดินะเพราะมันอยู่อย่างงี้ง่ายๆตีมาดิ ก็แขนหักแล้วนี่หัวตำรับหัวนะ แต่ถ้าเรามั่นปั๊บมาใหม่ก็ ทีนี้ชั้นตัวนี้แทงมาปั๊บก็อาจจะคุกแม่กระเป๋าก็ติดนี่ไงเห็นไหมติดแล้ว ติดนี่ก็อยู่ที่เราหักเมื่อกี้อาจจะลงท่านี้ เล่นต่อนะ ใช้ตัวนี้คล้องมันแทน ได้ไม่ได้อยู่ เนี่ยถ้าเราเข้าใจเล่นนะถ้าเชือกมันดีๆจะแล้วพอเรากันเสร็จปั๊บมันจะคล้องคอได้คล้องตัวได้ เล่นไม่ยากเนี่ย ฟึบอันนี้จะเข้าคอปุ๊บเนี่ยเราเข้าคอนะ เข้าคอได้เต็มที่ คือต้องแม่นมาห่วงเนี้ยต้องแม่นฝึกให้คล่อง พอรับเสร็จปั๊บก็ดึงฟุบเข้าคอเลยดังกระชากเลย นั่นก็เป็นเทคนิคในการเล่นว่าฝึกชำนาญก็จะเล่นได้ ไม่ได้ห้าม เคยออกรายการมาแล้ว ถ้าครั้งนี้ก็ เบาๆแทงมาก็ตบปึ้ง นะนี่คือตีได้ยิ่งหนาๆก็ตีได้แต่อย่าเอาสันตีถ้าจริงๆใช้สัน เนี่ยครับป๊อก มันเจ็บเพราะถ้าใช้สันตีก็หลบปั๊บเข้านี่ปุ๊บนะ ก็เข้าเดี่ยวอัดก็เข้าไป อันนี้ทำมานานแล้วสมัยก่อนก็ทำอยู่ กันเขาแทงเราก็ใช้อันนี้ตบก็ได้ไหมแล้วก็พลิกเห็นไหมอยู่ที่เราต้องใช้ตัวไหนความแม่นยำอยู่นี่แทงไม่เข้าหรอกปักเห็นไหม แล้วก็ปึ๊ก การใช้มือให้เป็น แต่ถ้าเราเป็นมวยก็ไม่ยากเลยเรากันเสร็จเอ้าก็ผ่าหมากไง ก็ได้หมดไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้เขาพูดถึงบทบาทตัวนี้ที่มันใช้ได้หมดแหละลำหลักอ่ะ มันใช้อะไรก็ได้ จะรับพร้อมสับก็ได้ด้วยมือแทนก็ได้อยู่ที่เราครับนี่แค่ save มือเราป้องกันซะ พอแทงมาก็หุ้มซะก็ได้ปุ๊บจับ นะ จับทั้งเล่มเพราะมันบางไงถ้ามันหนาจับมันต้องเคาะนี่ก็หักเลยป๊อกหักไป เพราะมันหุ้มไปเลย วิธีนี้มันหลากหลายที่เราหยิบอะไรก็ได้เสื้อผ้าได้หมดถอดมาใช้อาการเดียวกัน แต่คุณต้อง movement เป็น ถอยเป็นไม่ใช่อยู่ <laughs> รับแล้วไม่ถอยเลยเนี่ยมันจะมีแรงกระแทกเยอะถ้าเราเป็นก็อยู่ใช่ไหมอยู่ มันจะมาได้ไง
คนแทงเจ็บเนี่ย
คนเจ็บด้วยเราอัดตรงนี้ไม่ใช่ป่ะไปรับตรงนี้เขา แล้วก็ไม่เข้าใจหลักการมันก็ลื่น ซึ่งมีคนศิลปะต่อสู้เนี่ย พยายามเอาท่าครูไปล้อเลียนแล้วทำไม่ได้แล้วมาโดนตีว่าเนี่ยไม่มีรับได้หรอกกระเด็นแน่นอนให้สองมือผมแทงมือเดียวนี่แหละเนี่ย ตลกครับอันนี้ไม่เข้าใจวิชาต่อสู้บางตัวแล้วไม่เข้าใจ วิถีของการต่อสู้บางคนจำคลิปไปเป็นแค่โค้ช ในท่าวิชาบางอย่างเรียนคอร์สมาไงแต่วิจารณ์ศิลปะที่มันเรียนลึกกันมาตั้งแต่อดีตคือเรียน10 ปี30 ปี รู้หมดว่าอะไรอันตรายอะไรแรงไหนรับตรงไหนได้เปรียบถ้าเล่นชั้นสูงต้องรู้ว่า save สิทธิ์ยังไง save ตัวเองยังไงด้วย เพราะถ้าทุ่มหักล็อกเนี่ย ถ้าไม่ save เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวพิการเดี๋ยวหักกันแน่นอน น้ำหนักตัวสองคนลงไปทับกัน หัก ครับทุ่มแขนหักเลยล้มก็ล้มทับกันหักอยู่แล้ว มือเท้าก็หักแล้วสองตัวแรงสองแรงทับกันไป หักสองครั้งที่ไป สองคน บอกเขาเนี่ยก็บอกล้มลุกคลุกคลานจึงสำคัญในการก่อนทุ่มทับจับหัก ถ้ามือเท้าก็หักแล้วสองแรงไงป๊อกใช่ไหมถ้าคุณล้มเป็นก็จะซอฟไป แปลกเนี่ยจะแพ้ของอ่อน
ผ้าขาวม้าเนี่ยฮะ
ผ้าขาวม้า ฮะ คนนี้จะแพ้กันตรงไหนฮะเดี๋ยวนะครับให้ทำแบบนี้ เขาตีมหาเราได้จากตัวเขาเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บล็อก
โอ้โหเสร็จเลย